สวีดัสสวัสดีทุกท่านอยู่กับผมนาย Kaito GH เกม Horror ตอนนี้อยู่ในเกม Horror ตรงไหนวะโอเค <laughs> Pepsi-Man ได้ประกาศให้กูเลยนะครับมานะครับระวังรถกันด้วยนะครับเวลาวิ่งกลางถนนเอ้ย ชิบหาย อะไรครับสะกิดตีนนิดๆหน่อยๆไม่เสียหายอะไรเนอะ ไปครับหมูเฮา นะครับนั่นเลือดเต็มแล้วอุ้ยเกือบโดนครับเดือดเกือบโดน นะครับจาก part ที่แล้วนี่กูอัด แบะเลย นะครับผมเริ่มจาก continue ก็เลยทำให้แบบเลือดเหลือนะครับ เหลือ3นะครับตอนนี้เหลือ2แล้วด้วยนะครับ หมายถึงเลือดที่เหลือในคลังนะครับกูจะเรียกไงดีวะ ประมาณนั้นแหละ นะครับก็จากคราวที่แล้วที่ เลือด2เลือดก็วิ่งยาวเลยทีเดียวนะครับ แล้วผ่านจุด checkpoint ได้เราก็จะ สบายเลยครับสบายเงียบหลบกัน หมูแม่งเฉียดหลังมากครับ กูละเพลียจริงๆเกมนี้ <laughs> รู้สึกเพลียกับเกมเพลงด้วยครับ หลบด้วยนะครับ วิ่งบนถนนดูการจราจรด้วย กระโดดข้ามแนบ กระโดดข้ามด้วยอุ๊ยข้ามตรงไหนวะ นะครับรถเขาก็จะมีมารยาทในการหยุดรอเราแล้วเมื่อเราวิ่งต่อรถเขาก็จะขับเคลื่อนต่อไปนั่นเองเนี่ย ว่าง่ายคือการกวนส้นตีนเลยกูไม่ได้อยากให้มึงหยุดเลยมึงขับต่อไปก็ได้เอื้อ ชิบหายแล้วครับ เลือดกำลังจะหมดลงแน่ แน่ เงียบไม่ได้แย่ครับ ฮึบ เอ้ยโอ้โหกดผิด <laughs> รู้สึกคราวนี้จิตไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลยครับ แน่สไลด์หลบครับกระโดดข้ามสไลด์หลบครับ กระโดดข้ามครับสไลด์ด้วยกระโดดอีกทีกระโดดกระโดดกระโดดสไลด์สไลด์ รอดนะครับ เลือดยังไม่เต็มอีกเหรอเก็บ checkpoint ด้วยนะครับ เหลือเวลาอีกนาทีหนึ่งนะครับก่อนที่เราจะ เฮ้ย <coughs> พลาดไปอันหนึ่งก่อนที่เราจะ มาช่างแม่งครับ พลาดอะไม่น่าพลาดเลย นะครับวิ่งตรงกลางปลอดภัยที่สุดเลยครับ หลบด้วย พวกแก๊งเด็กแว้นอเมริกานี่แม่งกวนส้นจริงๆครับ นะครับ นะครับวิ่งตรงกลางอย่างเดียวแล้วกู นะครับตรงนี้วิ่งตรงกลางเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะมาอยู่ตรงกลางครับอย่างเช่นตรงเนี้ย นะครับเราก็กลับมาวิ่งตรงกลางใหม่ ฮึบ แน่ต้องไม่ลืมนะครับ ความจำต้องดีนะครับเกมนี้ไม่ดีที่อยู่ไม่ได้ เรียบร้อยครับ เฮ้ยหลบก่อน <coughs> กูตายตรงไหนวะ เฮ้ยจะทันไหมจะทันไหม จะทันไหมเอา เวลาหมด เหี้ย ถึงแล้วแต่เวลาหมดก่อนเอาไหมครับเอาไหม ไม่น่าเชื่อนะครับ หมุนติ้วเลยกู เวลานาทีหนึ่งไม่พอนะครับ เอาแล้วในเมื่อไม่พอ เราก็จำเป็นจะต้องเร่งมันนะครับ เฮ้ย นะครับไม่พอเราก็ ต้องเร่งมือหน่อย แม่งสะดุดอีก เวลายิ่งจะไม่มีอยู่แล้วยังจะสะดุดอีก ไม่เป็นไรนะครับ อ๋อรถแม่งตามไม่ทันเยอะ มีงี้ด้วยเหรอวะ เฮ้ย ชิบหายแล้วครับเหลือ20 กว่าวิ เฮ้อลืมกดกระโดดนะครับเอ้า อะไรวะ10 วิแล้ว10 วิแล้ว10 วิแล้ว ด่วนเลยครับ ด่วนเลยครับด่วนเลยด่วนเลย อ้าวไม่ทันแล้วไม่ วิ่งกับ ไอสัตว์ที่เดิม พลาดที่เดิมอีกแล้วเวลาไม่พอ ครับมันเป็นปัญหานิดหน่อย แบนเลยเอาชิบหาย ชิบหายตรงนี้ครับ ไม่เป็นไรครับเริ่มใหม่ก็ได้ นะครับ continue นะอย่ากด game start นะครับไป วิ่งกันหมูเฮา นะครับ เคลียร์ทีเดียวฮึบ นะครับ Pepsi-Man นี่กระโดดสูงพอตัวนะผมว่า คือแม่งกระโดดพ้นข้ามรถได้นี่เก่งแล้วอะนะครับ ไม่มีอะไรจะบ่นแล้วอะนอกจาก วิ่งไง คือกำลังอิ่มด้วยไงเพิ่งกินข้าวเสร็จเนี่ย กินข้าวเสร็จก็ cast เกมเลยทีเดียว Pepsi-Man เริ่มเบื่อเพลงดีเลย ฮึบกระโดดข้ามครับหล่อปะล่ะ คราวที่แล้วก็ทำอย่างนี้ประจำอยู่แล้วนี่หว่าฮึบสไลด์หลบแนบไม่ได้แดกกันแล้วทีนี้ โอ้โห ไม่ธรรมดาจริงๆฮึด แม่มาสองอันติดก็ไม่ได้แดกผมครับ ไม่จำเป็นต้องกระโดดข้ามกันเลยทีเดียวเนี่ย อันนี้ต้องกระโดดข้ามว่ะอุ๊ย สะดุดหน้าคว่ำเลย เอาเพลงแม่งหยุดทำไมอ่ะ เอาแม่งเปลี่ยนเป็นเพลงรีมิกเอ้ยกดผิด หน้าสะบัด เฮ้ยชิบหายแล้วเลือดหมดอีก เฮียหัวใจ เอาไหมครับ เอ้ยกระโดดข้ามได้ไงวะ รู้สึกเราจะอยู่ใกล้ชิบหายนะครับถอยออกมาหน่อย เราจะอยู่ใกล้รถบรรทุกเกินไปแล้ว โดดข้ามนะครับ สมาธิมาสติก็ต้องมานะครับ นะครับ เย้ นี่เราเหลือเวลาอีก3 นาทีครึ่งนะครับ ใช่วะใช่แหละต้องใช่แหละ กำลังจะบ่นเลยมึงก็ให้กูสไลด์อย่างเดียวดาบครั้งบดี แม่งมีให้กระโดดมาทันทีเลยครับ อย่างกันรู้คิวกันมา ไปเลยครับหมูเฮา เฮ้ยโอ้โห บินไปดาวอังคาร มึงชนกูขนาดนี้มึงเครียดอะไรกูไปเนี่ยโอเคครับเราเหลือชีวิตอีกแค่ไม่เท่าไหร่เองนะครับ ใช้ ให้คุ้มค่านะครับ เราเหลือเวลาอีกนาทีนิดๆไม่น่าตายเลยกู เป็นห่าอะไรกันพวกมึงเนี่ย มอไซค์เดี๋ยวเราสามารถวิ่งด้วยความไวแสง speed ของมันนะครับ ให้ Pepsi-Man กด speed ในการอย่างเงี้ย มอไซค์เราสามารถวิ่งพ้นมันได้เนี่ยแต่เราไม่สามารถวิ่งหลบรถยนต์ได้นั่นเองเฮ้ย นะครับ นะครับรถยนต์หลบไม่ได้ครับมันเร็วกว่า และมันไปเรื่อยๆด้วยเฮ้ยเราเหลือเวลา20 กว่าวิ นะครับ เอาแบบคิดแบบปกติชนแล้วมันน่าจะทันแท้ๆนะครับ เอาแล้วครับคราวนี้ ไม่น่าเชื่อด้วยกันนะครับไม่น่าเชื่อถึงแล้วเว้ย เจ็ดวิ่งอ้อมหน่อยก็ไม่ได้ วิ่งตัดเอาหน่อยก็ไม่ได้ต้องวิ่งอ้อมเอา นั่นแน่แบบซี่ไม่แดกครับ เพิ่มพลังชีวิต เป๊ปซี่ ไม่มีขายทุกที่จริงๆใช่ไหมเนี่ย นะครับเราก็ได้พลังอัปเกรดขึ้นมาเรื่อยๆ perfect อีกแล้วขอช็อกแป๊บ นะครับ perfect เราก็ได้ชีวิตเพิ่มมาอีกหนึ่งชีวิตนะครับ แต่เวลานี้เลยมานาที ไม่ถึงนาทีนะครับเคยมาครึ่งนาทีกว่าๆไม่เป็นไรเด้อ <laughs> เอาละครับด่านนี้เป็นด่านที่ทุกคนกล่าวขานกันว่าส้นตีนที่สุดนะครับ ถ้าไม่ใช่เพราะอะไรเลยนะครับ เพราะไอ้มันเรียกว่าอะไรวะ Wildebeest เนี่ย Wildebeest โอ้ คือเหมือนพี่แกจะโผล่มาทุกที่เลยเนี่ย ทำนองนั้นแหละแน่ กะว่าจะได้แดกกูละสิ ไม่ได้แดกหรอกครับฝีมือระดับนี้ พุ่งเข้าไปพุ่งไปหา wildebeest โอ้ยเต็มเต็ม นั่นทำให้เราแบบว่ารอดพ้นจากตัวดีเนี่ย <laughs> เป็นข้ออ้างหรือเปล่า โอเคครับอ่ะสบายเลยครับด่านวัวกระทิงมีแค่นี้แหละ หมด ตอนแรกผมงงเอ้ยกูจะไปยังไงอ๋อวิ่งเข้านี่เอาวิ่งวิ่งไต่ทางอีกแล้วมึง ค่อนข้างยากทีเดียวนะครับไต่ทางคราวนี้ มันไม่ง่ายเลย เพราะมันมี wildebeest ด้วยแล้วก็นี่ไง ไปแล้วเอาไหมครับ นะครับ เฮ้ย เราก็ใช้ความเป็นประโยชน์ของมือ Pepsi-Man ที่กวัดไกวไปเรื่อยเนี่ย ให้เขาเอื้อมมือไปเก็บ เป๊ปซี่ที่เรา คิดว่าไปไม่ถึงเนี่ยเอ้ารอดแล้วเว้ย เอาเลยครับ เฮ้ยสไลด์เอาได้กล่องเดียวช่างแม่งครับกล่องเดียวก็ช่างแม่ง โอเคครับตรงนี้ก็ต้องระวังกันด้วยนะครับ มันจะมีกูก็นึกว่ากูเล่นอะไรอยู่นั่นเอง อะไรวะพวกเอเดดาโจรอะไรเงี้ย นี่ตรงนี้ก็ระวังกันด้วยนะครับ แหกกันได้เฮ้ยเฮ้ยจะ เสือกกดกระโดดก่อนเอาไหมครับ สไลด์เย่ เฮ้ยนี่ครับความสามารถพิเศษเนี่ยถ้าพุ่ง speed เนี่ยยังไงก็หลบหลุมได้เอาพลาดไปอันนึง โอ้ช่างแม่งนะครับพลาดไปอันสองอันคงไม่เป็นไรนะครับแต่พลาดบ่อยๆนี้ไม่น่าจะดี นะครับเรา ไม่ควรจะพลาดนะครับทำอะไรควรทำเต็มที่ นะครับ อ้าวมีการหลอกดาวด้วยเหรอวะเฮ้ยเอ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 ้ยมีหินอยู่ข้างหน้าครับระวังด้วยครับข้างหน้ามีหิน นี่แน่ อันนี้ต้องกระโดดด้วยนะครับพุ่งและกระโดดนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเจ็ด มีการ อะไรนี่ทำแบบนี้กับผมได้อย่างไร อย่างนี้ฆ่ากูเลยดีกว่า นะครับเอาชีวิตกูไปอีก3ชีวิตแล้วให้กูวิ่งวิ่งต่อเหมือนเดิมก็ได้ ไม่บ่นเลยครับ คือแบบนั้นกวนส้นตีนไปนะผมว่า ต้องกะจังหวะให้ถูกด้วยนะครับ ไปวิ่งวิ่งยาวๆเพลงแม่งก็ชิลเหลือเกิน ตึ๊ดตึ๊ด เนี่ยไปแล้วครับ เอาแม่งพลาด พลาดเยอะด้วย เฮ้ย เอ้า โอ้ วิ่งไม่ดูเลยไม่รู้เรื่องอะไรกู แน่ โอเคครับไม่ต้องห่วงกันเรามาทางนี้เนี่ย เฮ้ย เอาแม่งกิ้งแล้วครับ มึงก็ให้กำลังใจกูเหลือเกิน นี่ผมมองไม่เห็นว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ถึงพอดีครับ ทุกคนกำลังแบบ ทำยังไงดีเครื่องบินตกนะครับนี่เอาเป๊ปซี่ไปแดกครับทุกคนเลยทั่วหน้ามันพกมายังไงวะ ไม่ก็ไม่อยากรู้เหมือนกันว่า Pepsi-Man พกมายังไงได้97เองนะพลาดไป3นะครับชีวิตเราก็กลับมาเหลือ6นะครับแล้วก็เกือบพลาดเลยไปตั้ง1นาทีนะครับ อะไรวะวีเดบีทมาเลยครับมาบั่นทอนพลังชีวิตเราอ้าว ไม่เกี่ยวกับวีเดบีทแล้วมันเกี่ยวกับท่อนไม้ที่เราชนแบบพอชนเท่านั้นแหละแม่งกิ้งลงมานะครับ แล้วแต่ที่มันกิ้งแล้วมันจะหยุดแต่มันก็กิ้งเรื่อยๆด้วยเฮ้ย มาแล้วครับคราวนี้มันหนักตรงนี้นะครับ มันจะมาจากใต้ฐานเองนะครับ โอเค เราก็พยายามวิ่งนะครับอย่าพยายามกระโดดมากเพราะมันนะครับ มันจะมี การกวนเทียนเกิดขึ้นนะครับ โอเคครับ เอ้ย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  อุ้ยเกือบครับเอ้าเต็มเต็มเชี่ยอ้าวแม่งกวนตีนกูแล้วเอ้ย อย่าไอ้เหี้ยกูไม่รู้ว่ามันโผล่มายังไง ไอ้สัตว์จะถึงอยู่แล้ว อุตส่าห์วิ่งแบบสบายๆเลย ว่า part นี้น่าจะยาวนะครับนิดหน่อยนะโอเคเราก็จำมันง่ายๆเพราะมันมาแบบซ้ายขวานะครับ ซ้ายขวาซ้ายขวากลางนะครับจำไว้จำไว้ซ้ายซ้ายฝั่งมันนะครับขวา ยังจะอ้างอีกโอเคครับแล้วก็กลางนะครับ ก็ซ้าย ขวาพอมันมารูปแบบใหม่ๆผมก็งงไง นะครับบางทีก็แบบ มาสองเนี่ยแต่เสือกมีการปลาข้างบนอีก นะครับเราก็ อยู่นิ่งๆกันไว้นะครับ เนี่ยการมาสองแบบนี้ผมแม่งไม่รู้เลยว่ากูควรจะไปยังไงโอ้โหเกือบ อะไรครับเอาแล้วครับโอ้โหเต็มเต็มเต็มหัวแต่รอดนะครับแต่รอด ไปเลยครับ หลบฉากอันนี้ผมเข้าใจว่าหลบฉากไม่ได้เพราะว่ารอบข้างแม่งเป็นแบบแกรนด์แคนยอนเนี่ยครับหุบเขาที่โดนลมพัดอะไรอย่างงี้แต่คือก่อนนั้นเนี่ยมันหลบได้แต่มึงไม่หลบ นะ มันเรียกกวนตีนนะครับโอเคครับเรากูผ่าน2สกรีนมาแล้วอันเนี้ย <laughs> ไอ้ฝรั่งดีอีกแล้ว แดกเป๊ปซี่เนี่ย อ้าวแม่งขยำทิ้งเลย มีขวดไหมหมด แดกต่อ
Pepsi for pizza.
เป๊ปซี่เพื่อพิซซ่า บางทีกูก็อยากจะถามว่ามึงบอกอะไรกูหน่อยได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นโอเคครับไม่แถมเนี่ย part หน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ